เดี๋ยวก็รู้ครับมวยคู่นี้โอ้โห พอขึ้นบนเวทีนะท่านผู้ชมสะอึกเลยครับ มันปึ๊กกว่ากันนะครับโอ้โห ฝ่ายน้ำเงินก็ฟ้าหลังฝน ฝ่ายแดงน้ำฝน ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าฝนตรงไหน ฝนไหนจะไป ฝนไหนจะอยู่ มาลุ้นกันจะครบห้ายกหรือเปล่านี่มีการมีการโอ้โหสนุกครับเราดูครับขอเสียงตบมือกันมาอีกคนเลยครับโอ้ ชอบใจชอบใจชอบใจ เดี๋ยวเราจัดให้อีกในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ลอยกระทงโอ้โหเราจะจัดอีก อ่าเทศบาลจะจัดอีก วันพ่อแห่งชาติวันที่ อ่าเราจัดที่ พ่อสร้างนะครับเราจะจัดจัดให้ใหญ่ โอ้โห เพราะว่าแฟนมวยให้การสนับสนุนหนักๆแน่นๆอย่างนี้เราจัดได้ ยกที่หนึ่งคู่ที่สิบสอง ห้ายกกับคู่นี้ มาดู มาดูช็อตเด็ด เป็นยังไง พอขึ้นเวทีมาแล้วนี่น้ำเงินนะเปียกฝนหนา เห็นเห็นได้เลยครับโอ้โหมันทั้งตัว ฝาลูกนี้ครับนำผล ฝ่ายแดง ฝาเวืดฝาหลักบนที่ขวามาก็ยังไม่โดน ฝาลูกนี้ทักทางที่ปากเขาน้อยกระชากโอ้สวยบอกเลยขวา ลอยย่อยย่อยคนซ้ายพอแล้วคนตีเข้าขวา โอ้ เขาเรียกสุดสวยมวยไทย ยังไงขวาหลังคนก็ไปกระชากขวา เตะไฟมาแล้วคนเตะไฟ เจอเตะขวาสรุปแล้วคนทั้งคู่เพราะฉะนั้นต้องปนอย่างเดียว เออดูที่ปักตะไคร้ โอ้ มาลุ้นกันแล้วคนไหนจะไปเลย แต่เตะขวา ระวังเรื่องสกัดครับเข้าขวาเตะไฟไฟ ไฟขวา หักซ้าย ซ้ายคนซ้ายคนขวาแล้วแทงไปเลยเตะขวา อย่าเข้ามาไม่ได้หักซ้ายอาจารย์เป็นคนมาเลยหมดยกแล้วไม่ได้ไม่ได้แยกแยก
เฮ้ยสามสองสามสอง
โอ้ เดี๋ยวก็รู้ แต่มองดูแล้วมันต้องไปขับฝนเนี่ยมันไม่รู้ตรงไหน ถ้าช้าเดี๋ยวไม่ทันนะ
ชีก็ยังไม่ร้องกัน
เออ
เออถ้าแดงตายร้องกันจะครึ่ง
คู่ต่อไปเป็นคู่เอกครับ คู่ต่อไปคู่เอกคู่ที่สิบสาม อาทิตย์สอเจียพันธ์เจอยอดพยัคฆ์สิทธิ์ช่างเอ เป็นคู่เอกสำหรับคืนนี้ครับในพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโล ยกที่สองคู่ที่สิบสอง ห้ายก ยังจดจดจดจ้องกันอยู่ขวาแล้วปล่อยมาแล้วคนก็เตะเว้ยทุกทั้งคู่ ไปขวาคำบุรี ใจไป ขวา คำขวา ยังไม่ได้ยังไม่ได้แย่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  โดยสมันสุดสวยมวยไทยครับคู่นี้ หมดด้วยกันทั้งคู่ เออไฟนี่มันจะสว่างมั่งหมดมันจะมืดมันก็มืดไปด้วย ทำกระชากมาเลยย้ายขวา ซ้ายขวากระชากไม่ได้ซ้ายคนนั้นคนเตะซ้ายโอ้กระชากออกเลย โอ้โห มาแล้วมาไว้กระชากยังไง ถูกได้ไหมโอ้ย เดี๋ยวก็รู้ มาแล้วพาลุรีใหญ่โอ้ย ลงไปอยู่ด้านล่าง เอาเลย เอาเลยเอาเลยกระชากไป ยังไง โอ้ เอ้ยได้แรงกว่า ตีทางขวาตีทางซ้ายโอ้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 ย โอ้ยยังไงโอ้ย เริ่มจะเห็นแล้วเว้ย หมดยกที่สองโอ้ เอาเลยเอาเลยพอใจตบมือหน่อยครับผู้ชมตบมือหน่อยตบมือหน่อย โอ้ย มี มีสถานคืนผู้ตายแน่ เออ แต่ไม่เป็นไร เออ อะไรก็คือ โอ้ถือว่าสร้างความสุขให้กับพี่น้องเราทำได้ เราทำได้ เออไม่ว่ากันไม่ว่ากัน โอ้โห โอ้คู่ต่อไปนะครับ ท่านลุงชวนหัวหน้าค่ายชอเดชา ขึ้นมอบพวงมาลัยด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอก เป็นการพบระหว่างปานเพชรโบจิรพันธ์เจอยอดพยัคฆ์สิทธิ์ช่างเอก คู่เอกนะฮะ ลุงชวน หัวหน้าค่ายชอเดชานะครับ ขึ้นมอบพวงมาลัยนะครับคู่ต่อไปนะฮะ ยกที่สามคู่ที่สิบสองยังไง เริ่มจะมองเห็นแล้วเว้ย
ใครชอบใครเอา
อย่างที่บอกมันหนาประกันจึ๊กเข้าไปเลยหรือยังไง ทำได้ไหมขวาครับตีแทงน้ำเงินฟ้าลำคุณกระชากตีเข่าซ้ายโอ้ อย่างที่บอกครับ ขวานอกนี้ตีขวาทำขวาตรงนี้ ซ้ายยังไงล็อกซ้าย โอ้ยขวา ขวาไว้ตรงนี้ครับคนฟ้าลำคุณซ้าย ที่แทง ตีขว แทง โอ้ แทง เละโอ้ ขวาดอกนี้ อะไรไปแล้วซ้ายจากโอ้ เอาเลย มันมีผลนะครับ ขวา ขวา ยังไง โอ้โห ยัง